วิญญาณกิจ หน้าที่หรือกิจกรรมของจิตสำนึกในปรัชญาพุทธศาสนา ครอบคลุมถึงวิธีต่างๆที่จิตสำนึกทำงาน และมีปฏิสัมพันธ์กับปรากฏการณ์ทางจิตและประสาทสัมผัส ฟังก์ชันเหล่านี้เป็นพื้นฐานในการทำความเข้าใจธรรมชาติของจิตสำนึก และบทบาทของมันในการกำหนดประสบการณ์และพฤติกรรมของเรา ในทางจิตวิทยาพุทธศาสนา วิญญาณกิจมักถูกแบ่งออกเป็น ลักษณะหรือหน้าที่ต่างๆกัน ซึ่งรวมถึง ปฏิสนธิ กระบวนการเชื่อมโยงใหม่ หรือการเชื่อมโยงการเกิดใหม่ ในบริบทของวัฏจักรแห่งการเกิดการตายและการเกิดใหม่สังสารวัฏ ปฏิสนธิเป็นช่วงเวลาที่จิตสำนึกเชื่อมต่อกับร่างกายใหม่ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ซึ่งถูกมองว่าเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่อง โดยที่จิตสำนึกถ่ายทอดจากชาติหนึ่งไปสู่อีกชาติหนึ่ง โดยที่ได้รับอิทธิพลจากกรรมหรือการกระทำจากชาติก่อน ปฏิสนธิเป็นพื้นฐานในการทำความเข้าใจ มุมมองของพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับการเกิดใหม่ และธรรมชาติของการดำรงอยู่ ภวังคะ ความต่อเนื่องของชีวิตหรือปัจจัยของการเป็น ภวังคะแสดงถึงความต่อเนื่องของจิตสำนึกที่ซ่อนอยู่ ซึ่งคงอยู่จากชั่วขณะหนึ่งไปยังอีกชั่วขณะหนึ่งภายในช่วงชีวิตแต่ละคน เมื่อจิตใจไม่มีส่วนร่วมในกระบวนการรับรู้ที่ตื่นตัว เช่นขณะหลับลึกหรืออยู่ในสภาวะหมดสติ ภวังคจิตจะไหลอย่างต่อเนื่อง คงความต่อเนื่องของการดำรงอยู่ของแต่ละบุคคล อธิบายว่าเป็นสภาวะจิตสำนึกที่ละเอียดอ่อน ปราศจากการดำเนินกิจกรรมทางจิตหรือการรับรู้สิ่งเร้าภายนอก ในกระบวนการเกิดใหม่ ภวังคะมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง เชื่อกันว่าในขณะที่มรณะ ภวังคะจะดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งถูกรบกวนด้วยประสาทสัมผัสใหม่ ซึ่งจะกระตุ้นให้เกิดการเกิดขึ้นของจิตสำนึกในการดำรงอยู่ใหม่ การเปลี่ยนจากชีวิตหนึ่งไปสู่อีกชีวิตหนึ่งนี้ เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการวัฏจักรของสังสารวัฏ การเข้าใจภวังคะ ช่วยให้ผู้ปฏิบัติเข้าใจถึงกระแสจิตสำนึกที่ต่อเนื่อง และบทบาทของจิตสำนึกในวัฏจักรแห่งการเกิดการตายและการเกิดใหม่ ภายใต้กรอบของปรัชญาพุทธศาสนา อวัชนะ ช่วงเริ่มแรกของการตระหนักรู้หรือการเข้าใจ เมื่อวัตถุสัมผัสกระทบกับประสาทสัมผัสอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นตา หู จมูก ลิ้น กาย หรือใจ อวัชนะคือกระบวนการทางจิตที่จะหันไปหาหรือสนใจวัตถุนั้น เป็นช่วงเวลาที่จิตสำนึกรับรู้ถึงข้อมูลทางประสาทสัมผัสและเริ่มประมวลผล อวัชนะถือเป็นขั้นตอนแรกของกระบวนการรับรู้ตามคำสอนของพระอภิธรรม หลังจากอวัชนะ จิตใจจะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปของการประมวลผลการรับรู้ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการรับรู้และการสร้างมโนทัศน์ของข้อมูลทางประสาทสัมผัส การเข้าใจอวัชนะเป็นสิ่งสำคัญในจิตวิทยาพุทธศาสนาและการฝึกสมาธิ เพราะเป็นการเน้นย้ำถึงความสำคัญของการตระหนักรู้อย่างมีสติเกี่ยวกับประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสที่เกิดขึ้น ด้วยการปลูกฝังความตระหนักรู้ในระดับอาวัชนะ ผู้ฝึกสามารถเข้าใจธรรมชาติของการรับรู้ทางประสาทสัมผัส และพัฒนาสติและความชัดเจนของจิตใจได้มากขึ้น ทัศนะ การเห็นหรือความหมายอันลึกซึ้งมักหมายถึงญาณหรือความเข้าใจที่ได้รับจากการรับรู้โดยตรง ไม่ใช่เพียงการมองเห็นทางกายภาพเท่านั้น แต่เป็นความเข้าใจหรือการตระหนักรู้ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในการปฏิบัติทางพุทธศาสนา ทัศนะมาเกี่ยวข้องกับวิปัสสนา คือการทำสมาธิแบบวิปัสสนา ซึ่งผู้ปฏิบัติจะปลูกฝังความสามารถในการมองเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง การเห็นเช่นนี้เกี่ยวข้องกับการเจาะลึกถึงธรรมชาติของปรากฏการณ์ทั้งปวงที่ไม่เที่ยง ไม่พึงใจ และไม่มีตัวตน ดังที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ในอริยสัจสี่และไตรลักษณ์ ทัศนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการมองเห็นเหนือรูปลักษณ์ภายนอก และตระหนักถึงความจริงอันลึกซึ้งเกี่ยวกับการดำรงอยู่ ความทุกข์และธรรมชาติของความเป็นจริง ถือเป็นประสบการณ์การเปลี่ยนแปลงที่นำไปสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์และวงจรแห่งการเกิดและการตายหรือสังสารวัฏ โดยสรุป ทัศนะไม่ได้เป็นเพียงการมองเห็นทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังได้หยั่งรู้และเข้าใจถึงในธรรมชาติของการดำรงอยู่อย่างลึกซึ้ง ผ่านการรับรู้หรือการตระหนักรู้โดยตรง สวนะ กระบวนการได้ยินแต่ครอบคลุมมากกว่าการรับรู้ทางหูเท่านั้น ประกอบด้วยการรับและรู้เสียงผ่านประสาทหู แต่ยังเกี่ยวข้องกับการประมวลผลทางจิตและการตีความเสียงเหล่านั้นด้วย สวนะเป็นหนึ่งในหกประสาทสัมผัสในคำสอนทางพุทธศาสนา ควบคู่ไปกับการมองเห็น กลิ่น รส สัมผัส และจิตใจ เช่นเดียวกับประสาทสัมผัสอื่นๆ การได้ยินมีบทบาทสำคัญในกระบวนการรับรู้ ที่กำหนดรูปแบบการรับรู้โลกของเรา อย่างไรก็ตาม ในความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้น สวนะยังมีความหมายทางจิตวิญญาณในการปฏิบัติทางพุทธศาสนาด้วย ในบริบทของอริยมรรคมีองค์แปด สติที่ถูกต้องหรือสัมมาสติ คือการคำนึงถึงประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสทั้งหมด รวมถึงสิ่งที่ได้ยินด้วย ผู้ปฏิบัติควรตระหนักถึงเสียงที่มากระทบ โดยไม่ต้องยึดติดหรือรังเกียจเสียงเหล่านั้น จึงเป็นการปลูกฝังความใจเย็นและความเข้าใจในธรรมชาติที่ไม่เที่ยง และไม่น่าพอใจในท้ายที่สุดของปรากฏการณ์ทั้งหมด นอกจากนี้ในบริบทของคำสอนทางพระพุทธศาสนา การฟังธรรมหรือคำสอนของพระพุทธเจ้า ถือเป็นส่วนสำคัญของการปฏิบัติธรรม เมื่อฟังธรรมอย่างตั้งอกตั้งใจ ผู้ปฏิบัติจะเกิดญาณพัฒนาปัญญา และเจริญก้าวหน้าไปสู่ความหลุดพ้นจากทุกข์ได้ ดังนั้นแม้ว่าสวนะจะครอบคลุมถึงการได้ยินทางกายภาพ แต่ยังขยายไปถึงกระบวนการทางจิตและความสำคัญทางจิตวิญญาณ เกี่ยวข้องกับการรับรู้ทางการได้ยินในการปฏิบัติทางพุทธศาสนาด้วย คายนะ ความรู้สึกในการดมกลิ่นหรือการรับรู้กลิ่น เช่นเดียวกับประสาทสัมผัสอื่นๆ เช่นการมองเห็น การได้ยิน การรับรส การสัมผัส และจิตใจ การดมกลิ่นเป็นบทบาทสำคัญในการกำหนดการรับรู้ของโลก และประสบการณ์ของเราภายในโลก ในบริบทของการรับรู้ทางประสาทสัมผัส คายนะเกี่ยวข้องกับการรับและการตีความกลิ่นหรือได้กลิ่น ผ่านความสามารถด้านการดมกลิ่น ข้อมูลทางประสาทสัมผัสนี้มีส่วนช่วยให้เราตระหนักรู้และเข้าใจสภาพแวดล้อมโดยรวมของเรา อย่างไรก็ตามในการปฏิบัติทางพุทธศาสนา ประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสรวมถึงการดมกลิ่น ถือเป็นสิ่งชั่วคราวและไม่เที่ยง ผู้ปฏิบัติควรสังเกตการเกิดและการดับของกลิ่น โดยไม่ยึดติดหรือรังเกียจกลิ่นเหล่านั้น การปฏิบัตินี้ปลูกฝังสติและหยั่งรู้ธรรมชาติของประสบการณ์ทางประสาทสัมผัส และความสัมพันธ์กับความทุกข์และวงจรแห่งการเกิดและการตายหรือสังสารวัฏ นอกจากนี้ในประเพณีทางพุทธศาสนาบางประเพณี กลิ่นอาจมีความสำคัญเชิงสัญลักษณ์หรือพิธีกรรมก็ได้ ตัวอย่างเช่นธูปมักใช้ในพิธีกรรมทางพุทธศาสนาและพิธีกรรมอื่นๆ เพื่อบูชาพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ หรือเป็นวิธีการชำระล้างสิ่งแวดล้อม โดยรวมแล้ว คายนะครอบคลุมทั้งการดมกลิ่นทางกายภาพและความสำคัญทางจิตวิญญาณ ที่เกี่ยวข้องกับการรับรู้กลิ่นในปรัชญาและการปฏิบัติทางพุทธศาสนา สายนะ ความรู้สึกของการลิ้มรสหรือการรับรู้รส เช่นเดียวกับประสาทสัมผัสอื่นๆ เช่นการมองเห็น การได้ยิน กลิ่น การสัมผัส และจิตใจ การชิมมีบทบาทสำคัญในการกำหนดการรับรู้ของโลกและประสบการณ์ของเราภายในโลก สายนะเกี่ยวข้องกับการรับและการตีความรสชาติ ผ่านประสาทรับรส ข้อมูลทางประสาทสัมผัสนี้มีส่วนช่วยให้เราตระหนักรู้ และเข้าใจอาหารและเครื่องดื่มโดยรวมที่เราบริโภค ในทางปฏิบัติทางพุทธศาสนา ประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสรวมถึงการชิม ถือเป็นสิ่งชั่วคราวและไม่ถาวร ผู้ปฏิบัติควรสังเกตความเกิดขึ้นและการดับของรสชาติ โดยไม่ยึดติดหรือรังเกียจรสเหล่านั้น การปฏิบัตินี้ปลูกฝังสติและการหยั่งรู้ ธรรมชาติของประสบการณ์ทางประสาทสัมผัส และความสัมพันธ์กับความทุกข์และวงจรแห่งการเกิดและการตายหรือสังสารวัฏ นอกจากนี้ในประเพณีทางพุทธศาสนาบางประเพณี การกินอาจมีความสำคัญเชิงสัญลักษณ์หรือพิธีกรรมก็ได้ ตัวอย่างเช่น ในระหว่างการบิณฑบาตหรือมื้ออาหาร นักปฏิบัติอาจฝึกสติและความกตัญญูขณะรับประทานอาหาร โดยตระหนักถึงความเกี่ยวพันกันและความไม่เที่ยงของปรากฏการณ์ทั้งหลาย โดยรวมแล้ว สายนะครอบคลุมทั้งการลิ้มรสทางกายภาพและความสำคัญทางจิตวิญญาณ ที่เกี่ยวข้องกับการรับรู้รสในปรัชญาและการปฏิบัติทางพุทธศาสนา ผุสนะ ความรู้สึกโดยสัมผัสหรือการรับรู้ทางการสัมผัส เป็นประสบการณ์การสัมผัส ระหว่างร่างกายกับวัตถุหรือพื้นผิวภายนอก เช่นเดียวกับประสาทสัมผัสอื่นๆ เช่นการมองเห็น การได้ยิน กลิ่น รสชาติ และจิตใจ การสัมผัสมีบทบาทสำคัญในการกำหนดการรับรู้ของโลกและประสบการณ์ของเราภายในโลก ผุสนะเกี่ยวข้องกับการรับและการตีความความรู้สึกสัมผัส ผ่านความสามารถทางประสาทสัมผัสของร่างกาย ข้อมูลทางประสาทสัมผัสนี้มีส่วนช่วยในการตระหนักรู้โดยรวมของเรา และความเข้าใจเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมทางกายภาพ รวมถึงพื้นผิว อุณหภูมิ และแรงกดดัน ในการปฏิบัติทางพุทธศาสนา ประสบการณ์ทางประสาทสัมผัส รวมถึงการสัมผัสถือเป็นสิ่งชั่วคราวและไม่เที่ยง ผู้ปฏิบัติควรสังเกตความเกิดขึ้นและการดับของความรู้สึกสัมผัส โดยไม่ยึดติดหรือรังเกียจความรู้สึกเหล่านั้น การปฏิบัตินี้ปลูกฝังสติและการหยั่งรู้ ธรรมชาติของประสบการณ์ทางประสาทสัมผัส และความสัมพันธ์กับความทุกข์ และวงจรแห่งการเกิดและการตายหรือสังสารวัฏ นอกจากนี้ในประเพณีทางพุทธศาสนาบางประเพณี การสัมผัสอาจมีความสำคัญเชิงสัญลักษณ์หรือพิธีกรรมก็ได้ ตัวอย่างเช่น ในการฝึกสมาธิบางประเภท ผู้ฝึกอาจมุ่งความสนใจไปที่ความรู้สึกของการสัมผัส เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวตนเองในขณะปัจจุบันและพัฒนาสติ โดยรวมแล้วผุสนะครอบคลุมทั้งการสัมผัสทางกายภาพและความสำคัญทางจิตวิญญาณ ที่เกี่ยวข้องกับการรับรู้สัมผัสในปรัชญาและการปฏิบัติทางพุทธศาสนา สัมปติชนะ กระบวนการทางจิตในการรับหรือเข้าใจสิ่งเร้าทางประสาทสัมผัส เป็นระยะเริ่มต้นของการประมวลผล ความรู้ความเข้าใจที่เกิดขึ้นเมื่อจิตใจรับรู้ข้อมูลทางประสาทสัมผัส เมื่อวัตถุสัมผัสกับประสาทสัมผัสอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นตา หู จมูก ลิ้น กาย หรือใจ สัมปติชนะเป็นกระบวนการทางจิตในการรับข้อมูลนั้น มันเกี่ยวข้องกับการตระหนักรู้หรือการรับรู้สิ่งกระตุ้นทางประสาทสัมผัสในทันที โดยไม่จำเป็นต้องประมวลผลหรือทำความเข้าใจสิ่งกระตุ้นทางประสาทสัมผัสอย่างเต็มที่ในขณะนั้น สัมปติชนะถือเป็นขั้นตอนแรกของกระบวนการรู้คิดตามคำสอนของพุทธศาสนา หลังจากสัมปติชนะจิตจะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปของการประมวลผลการรับรู้ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการรู้จักการรับรู้ และการสร้างมโนทัศน์ที่ละเอียดมากขึ้นเกี่ยวกับข้อมูลทางประสาทสัมผัส การทำความเข้าใจสัมปติชนะเป็นสิ่งสำคัญในจิตวิทยาพุทธศาสนาและการฝึกสมาธิ เนื่องจากเป็นการเน้นย้ำถึงช่วงเวลาเริ่มต้นของการรับรู้ทางประสาทสัมผัส และบทบาทที่มีในการกำหนดการรับรู้ของเราต่อโลก ด้วยการปลูกฝังสติและความตระหนักรู้ต่อการรับสิ่งเร้าทางประสาทสัมผัสในช่วงแรกนี้ ผู้ฝึกสามารถเข้าใจธรรมชาติของการรับรู้ และพัฒนาจิตใจให้ชัดเจนยิ่งขึ้น สันติรณะ กระบวนการทางจิตในการสืบค้นหรือตรวจสอบสิ่งเร้าทางประสาทสัมผัส เป็นขั้นตอนในกระบวนการรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากการรับรู้ข้อมูลทางประสาทสัมผัสเบื้องต้นหรือสัมปติชนะ และเกี่ยวข้องกับการตรวจสอบหรือวิเคราะห์ข้อมูลนั้นอย่างละเอียดมากขึ้น เมื่อรับรู้ถึงวัตถุทางประสาทสัมผัส สันติรณะคือกระบวนการทางจิตในการสืบค้น หรือพินิจลักษณะและคุณสมบัติของวัตถุนั้น การตรวจสอบนี้อาจเกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์รูปร่าง สี เสียง กลิ่น รสชาติ เนื้อสัมผัส หรือคุณลักษณะอื่นๆที่เกี่ยวข้อง สันติรณะถือเป็นขั้นตอนสำคัญในการพัฒนาวิปัสสนาในการปฏิบัติทางพระพุทธศาสนา ด้วยการสำรวจประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสด้วยสติและวิจารณญาณ ผู้ปฏิบัติสามารถเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงธรรมชาติของปรากฏการณ์ทั้งปวงที่ไม่เที่ยง ไม่พึงใจ และไม่มีตัวตน การตรวจสอบนี้นำไปสู่ความเข้าใจถึงธรรมชาติที่แท้จริงของความเป็นจริง และช่วยขจัดความเข้าใจผิดและความยึดมั่นที่ก่อให้เกิดความทุกข์ ในการฝึกสมาธิผู้ปฏิบัติอาจปลูกฝังสันติรณะ โดยการสังเกตการเกิดขึ้นและการดับของประสบการณ์ทางประสาทสัมผัส ด้วยความเอาใจใส่และความใคร่รู้ โดยการตรวจสอบการรับรู้ทางประสาทสัมผัส โดยไม่ยึดติดหรือรังเกียจ ผู้ฝึกสามารถพัฒนาจิตใจให้กระจ่างชัดยิ่งขึ้น และยังรู้ธรรมชาติของการดำรงอยู่ได้ โวฏฐัพพนะ กระบวนการทางจิต ในการกำหนดหรือตัดสินใจในแนวทางปฏิบัติ เป็นขั้นตอนในกระบวนการรับรู้ ที่เกิดขึ้นหลังจากการตรวจสอบ สิ่งเร้าทางประสาทสัมผัสหรือสันติรณะ และเกี่ยวข้องกับการตัดสินหรือการตัดสินใจ โดยอาศัยข้อมูลที่รวบรวมได้ เมื่อต้องเผชิญกับการรับรู้ทางประสาทสัมผัสหรือปรากฏการณ์ทางจิต โวฏฐัพพนะคือกระบวนการทางจิตในการพิจารณาว่าจะตอบสนองหรือกระทำอย่างไรโดยสัมพันธ์กับสิ่งเร้านั้น ความมุ่งมั่นนี้อาจเกี่ยวข้องกับการประเมินสถานการณ์ การพิจารณาปัจจัยต่างๆ และการตัดสินใจ ตามความเข้าใจ ค่านิยม และความตั้งใจของตน โวฏฐัพพนะถือเป็นส่วนสำคัญของการพัฒนาจิตใจ และการตัดสินใจอย่างมีจริยธรรมในการปฏิบัติทางพุทธศาสนา ต้องใช้วิจารณญาณและปัญญาในการเลือกการกระทำอย่างชาญฉลาดหรือกุศล และเอื้อให้เกิดความผาสุกและความหลุดพ้นจากความทุกข์ มากกว่าการกระทำที่เขลาหรืออกุศล ที่ทำให้ทุกข์และพันธนาการคงอยู่ ในการฝึกสมาธิผู้ปฏิบัติอาจปลูกฝังโวฏฐัพพนะ ด้วยการสังเกตความคิดอารมณ์และเจตนาของตนด้วยสติและความชัดเจน โดยการแยกแยะคุณสมบัติที่บริสุทธิ์และไม่บริสุทธิ์ของสภาพจิตใจของตน ผู้บำเพ็ญสามารถตัดสินใจอย่างชาญฉลาด เกี่ยวกับวิธีการตอบสนองต่อประสบการณ์ของตน ในรูปแบบที่ส่งเสริมการเติบโตทางจิตวิญญาณและการหลุดพ้น โดยรวมแล้ว วุฒพนะ ครอบคลุมกระบวนการทางจิตในการกำหนดหรือการตัดสินใจเลือกแนวทางปฏิบัติ โดยอาศัยปัญญาความรอบรู้ และการพิจารณาทางจริยธรรม ตามหลักปรัชญาและแนวทางการปฏิบัติทางพุทธศาสนา ชวนะ ขั้นตอนเฉพาะของกิจกรรมทางจิต ที่เกิดขึ้นในระหว่างกระบวนการรับรู้ เป็นกระบวนการทางจิตที่เกิดขึ้นชั่วขณะ โดยมีลักษณะการรับรู้และแรงกระตุ้น การรับรู้ชวนะเกี่ยวข้องกับกระบวนการรับรู้ ซึ่งเป็นการรับรู้ทางจิต หรือการตระหนักรู้สิ่งที่มากระทบ รวมถึงการรับรู้ข้อมูลทางประสาทสัมผัส และสภาวะหรือคุณสมบัติทางจิตที่เกี่ยวข้อง การรับรู้ไม่เพียงเกี่ยวข้องกับการรับรู้สิ่งที่มากระทบเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความเข้าใจถึงความสำคัญและนัยยะของมันด้วย แรงกระตุ้น ชวนะเกี่ยวข้องกับการกระตุ้น ซึ่งเป็นแรงกระตุ้นทางจิตหรือความโน้มเอียง ต่อการตอบสนองหรือการกระทำโดยเฉพาะ ตามวัตถุที่รับรู้ แรงกระตุ้นนี้เกิดขึ้นจากการประเมินทางจิต และการประเมินคุณภาพและความสำคัญของสิ่งที่กระทบ ชวนะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วติดต่อกัน และกล่าวกันว่าเป็นชั่วขณะ โดยที่แต่ละขณะเกิดขึ้นภายในเสี้ยววินาที คือเป็นหนึ่งในแง่มุมที่ลึกซึ้ง และเป็นพื้นฐานที่สุดของกิจกรรมทางจิตตามหลักจิตวิทยาพุทธศาสนา ในแง่ของการประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติ ความเข้าใจชวนะเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ปฏิบัติ เนื่องจากจะทำให้กระจ่างถึงการไหลเวียนของกิจกรรมทางจิตอย่างต่อเนื่อง และบทบาทที่มีในการกำหนดประสบการณ์และพฤติกรรมของเรา ด้วยการสังเกตช่วงขณะของชวนะด้วยสติและวิจารณญาณ ผู้ฝึกสามารถเข้าใจธรรมชาติของจิตใจของตนเอง และพัฒนาการควบคุมความคิดอารมณ์และการกระทำของตนได้ดียิ่งขึ้น โดยรวมแล้วชวนะครอบคลุมกระบวนการรับรู้และแรงกระตุ้น ซึ่งแสดงถึงกิจกรรมทางจิตที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและชั่วขณะ ที่เกิดขึ้นระหว่างกระบวนการรับรู้ตามหลักจิตวิทยาพุทธศาสนา ตถาลัมพนะ กระบวนการทางจิตแห่งการเก็บรักษาหรือการบันทึก เป็นขั้นตอนในกระบวนการรับรู้ ซึ่งสิ่งเร้าทางประสาทสัมผัส หรือวัตถุทางจิตยังคงอยู่ หรือประทับอยู่ในใจเพื่อใช้อ้างอิงหรือเรียกคืนในอนาคต เมื่อมีการรับรู้วัตถุทางประสาทสัมผัส หรือสภาวะทางจิตที่เกิดขึ้น ตถาลัมพนะคือกระบวนการทางจิตในการบันทึก หรือจัดเก็บข้อมูลนั้นไว้ในความทรงจำ กระบวนการนี้ช่วยให้สามารถเก็บความรู้สึกประทับใจ ความคิดอารมณ์และปรากฏการณ์ทางจิตอื่นๆเอาไว้ทำให้พร้อมสำหรับการเรียกคืนความทรงจำและการไตร่ตรองในภายหลัง ตถาลัมพนะถือเป็นส่วนสำคัญของการทำงานของจิต เพราะช่วยให้เกิดการเรียนรู้ความจำและการพัฒนาความสามารถทางปัญญา ด้วยการรักษาประสบการณ์และความรู้ในอดีต แต่ละบุคคลสามารถดึงข้อมูลเหล่านั้นมาใช้เพื่อแสดงความเข้าใจโลก และนำทางพฤติกรรมของตนในปัจจุบันขณะ ในการฝึกสมาธิผู้ปฏิบัติอาจปลูกฝังตถาลัมพนะ ด้วยการสังเกตประสบการณ์ของตนด้วยสติและความชัดเจนช่วยให้การรับรู้ทางประสาทสัมผัสและปรากฏการณ์ทางจิตที่ถูกบันทึกไว้ในจิตสำนึก โดยไม่ยึดติดหรือรังเกียจ โดยการพัฒนาความตระหนักรู้มากขึ้นเกี่ยวกับกระบวนการเก็บรักษาผู้ปฏิบัติสามารถเข้าใจธรรมชาติของความทรงจำและธรรมชาติที่ไม่เที่ยงของปรากฏการณ์
ทั้งปวงได้
โดยรวมแล้วตถาลัมพนะครอบคลุมกระบวนการทางจิตในการคงอยู่หรือการเก็บบันทึกทำให้สามารถจัดเก็บและระลึกถึงความรู้สึกความคิดและปรากฏการณ์ทางจิตอื่นๆในด้านจิตวิทยาและการปฏิบัติทางพุทธศาสนา จุติ กระบวนการของการตายหรือความตายโดยเฉพาะช่วงเวลาที่จิตสำนึกออกจากร่างกาย เป็นเครื่องหมายการสิ้นสุดของการดำรงอยู่ในปัจจุบันและการเปลี่ยนไปสู่ขั้นตอนต่อไปไม่ว่าจะเป็นการเกิดใหม่หรือการดำรงอยู่ในร่างใหม่หรือการบรรลุพระนิพพานทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพกรรมและการพัฒนาจิตวิญญาณของคนคนหนึ่ง จุติถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรแห่งการเกิดการตายและการเกิดใหม่สังสารวัฏโดยธรรมชาติอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เป็นที่เข้าใจกันว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสิ่งอื่น จะต้องพบกับความตายในที่สุดเนื่องจากเป็นธรรมชาติของเงื่อนไขการดำรงอยู่ อย่างไรก็ตามในศาสนาพุทธความตายไม่ได้ถูกมองว่าเป็นจุดสิ้นสุดของจิตสำนึกหรือการดำรงอยู่แต่เป็นการผ่านไปสู่สภาวะอื่น ขึ้นอยู่กับกรรมหรือการกระทำที่สั่งสมมาตลอดชีวิต จิตสำนึกอาจดำเนินต่อไปบนการดำรงอยู่ใหม่โดยผ่านกระบวนการเกิดใหม่ซึ่งจะทำให้วัฏจักรของสังสารวัฏคงดำเนินต่อไปอีกทางหนึ่งหากบรรลุการตรัสรู้หรือพระนิพพานความตายหมายถึงการหลุดพ้นจากวัฏจักรแห่งการเกิดและการตายครั้งสุดท้าย การทำความเข้าใจเรื่องจุติเป็นสิ่งสำคัญในการปฏิบัติทางพุทธศาสนา เนื่องจากเป็นการเตือนใจถึงธรรมชาติของชีวิตที่ไม่เที่ยงส่งเสริมให้ผู้ปฏิบัติปลูกฝังสติปัญญาและความเห็นอกเห็นใจตระหนักถึงความเปราะบางและคุณค่าของการดำรงอยู่ เมื่อใคร่ครวญถึงความเป็นจริงของความตายผู้ปฏิบัติสามารถเข้าใจธรรมชาติของความทุกข์และความสำคัญของการปฏิบัติทางจิตวิญญาณให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นในการบรรลุความหลุดพ้นจากวัฏจักรสังสารวัฏ โดยรวมแล้วจุติครอบคลุมกระบวนการของการตายซึ่งเป็นการเปลี่ยนผ่านจากระยะหนึ่งไปสู่อีกระยะหนึ่งในปรัชญาและการปฏิบัติทางพุทธศาสนา ฟังก์ชันเหล่านี้แสดงถึงธรรมชาติของจิตสำนึกที่มีพลวัตและการโต้ตอบในการกำหนดการรับรู้และพฤติกรรมของเรา พวกเขาเน้นย้ำถึงบทบาทเชิงรุกของจิตสำนึกในการประมวลผลข้อมูลทางประสาทสัมผัสทำความเข้าใจประสบการณ์ของเราและนำทางการกระทำของเราในโลกนี้ การเข้าใจวิญญาณกิจเป็นสิ่งสำคัญในการปฏิบัติทางพุทธศาสนา เนื่องจากทำให้เรากระจ่างเรื่องการทำงานของจิตใจ และให้ความเข้าใจที่ลึกซึ้งถึงธรรมชาติของจิตสำนึก และความสัมพันธ์กับความทุกข์และการหลุดพ้น ด้วยการปลูกฝังสติและความตระหนักรู้ในหน้าที่เหล่านี้ ผู้ฝึกจะสามารถควบคุมกระบวนการทางจิตของตนได้มากขึ้น และพัฒนาสติปัญญาและความเข้าใจในธรรมชาติของความเป็นจริง